สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมมหาแหม่งครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยนะฮะผมเกี่ยวกับประเด็นการใส่ปุ๋ยในนาข้าว นะครับผมคำถามก็คือทำไมเราต้องใส่ปุ๋ย ในตระกูลข้าวเบาเนี่ยทำไมเราต้องใส่ค่อนข้างไว นะครับผมก็จะหยิบยกนะครับผมพันธุ์นี้เป็นพัน89ซึ่งก็คืออายุเต็มก็คือ 90 วันเต็มนะฮะก็คือเหมือนกข61นะฮะเราจะทำการใส่ปุ๋ยหนแรกเนี่ยนะครับผมก็คืออยู่ที่ประมาณ 16 ไม่เกิน 18 วันนะครับผมแปลงนี้ก็จะใส่พรุ่งนี้นะครับผม16ถึง18 วันพรุ่งนี้ก็ 17 วัน 18 วันพอดีนะครับผมแล้วก็หนที่2ใส่อยู่ประมาณ 35ถึง40 วัน ไม่ควรเกินนี้นะครับผมเหตุผลที่เราต้องใส่ปุ๋ยหนแรกค่อนข้างไวเนื่องจากว่า ข้าวที่มีอายุเบาหรืออายุไวเนี่ยนะครับผมมันจะมีเวลาในการแต่งตัว มีเวลาในการเซตปีกเซตตาข้างเซต ปีกแขนงข้างเนี่ยครับผมค่อนข้างช้าค่อนข้างน้อยนะครับผมก็คือมันจะมีเวลาแตกกอน้อยนั่นแหละนะครับเราถึงต้องรีบใส่นะครับผมจริงๆใส่ตั้งแต่ 15-16 วันได้ยิ่งดีนะฮะ ข้าวเนี่ยมันจะมีเวลาในการแตกกอค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผมทีนี้มันก็จะมาผลพวงนะฮะถ้าเกิดเราใส่ประมาณ 15-16 วันนะฮะ20 กว่าวันขึ้นไปไป30 วัน 40 วันเนี่ยมันช่วงนี้แตกกอนะครับผมถ้าเกิดว่าข้าวเราห่างนี้ด้วยนะมันก็ยิ่งจะแตกกอได้ค่อนข้างดีนะฮะถ้าเราปล่อยไปช้าใส่ 20 กว่าวันขึ้นไป มันจะมีเวลาในการแตกกอค่อนข้างช้าและน้อยนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นผลตามมาว่าทำไมข้าวเราต้นน้อยต้นเล็กแล้วก็กว่าข้าวจะมีรวงมีอะไรนะครับผมก็จะช้าไปด้วยแล้วก็จะมีรวงเล็กนะฮะผมตามมาเนาะนะครับทีนี้ ประเด็นปัจจัยนะครับผมที่ตามมาอีกนะฮะถ้าเกิดเรา คุมจัดการวัชพืชได้ค่อนข้างดีเนี่ยปัญหาในเรื่องของการใส่ปุ๋ยเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมาย นะฮะเราก็จะใส่ได้ไวขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องคุมน้ำเยอะเนาะแต่ทีนี้นะฮะปัญหาที่เราใส่ได้ช้าเนื่องจากว่า เนี่ย บางที่ มันจัดการในเรื่องของวัชพืชอย่างเงี้ย ได้ค่อนข้างลำบากค่อนข้างน้อยและเราก็จะปล่อยน้ำออกจากแปลงไม่ค่อยได้พอเราปล่อยน้ำออกจากแปลงไม่ได้นะครับผมการใส่ปุ๋ยในนามันก็จะทำได้ยากนะครับผมถ้าเกิดน้ำเยอะเนี่ย เราจะไม่ให้ใส่ปุ๋ยนะครับผมการใส่ปุ๋ยเนี่ยต้องใส่น้ำให้น้อยนะครับผมเพื่อที่จะให้รากของข้าวนะเดินขึ้นมาดีนะครับผมฟูขึ้นมาบนพื้นผิวและมันก็จะทำการดูดซับธาตุอาหารได้ค่อนข้างดีถ้าเกิดน้ำมากนะครับผมมันจะไม่ค่อยดูดปุ๋ยมันจะไม่ค่อยดูดกินธาตุอาหารซึ่งมันก็เป็นตามกลไกของธรรมชาติอยู่แล้วดังนั้นถ้าเกิดว่าบางคนบางท่านที่คุมหญ้าไม่ค่อยอยู่ต้องเอาน้ำคุมวัชพืชไว้ตลอดเนี่ย การใส่ปุ๋ยมันก็จะยืดช้าออกไปนะครับผมอันนั้นก็เป็นปัจจัยเหตุผลหนึ่งนะครับผมที่ทำให้เกิดการล่าช้าในการใส่ปุ๋ยแต่ทีนี้เราถึงจำเป็นต้องมีการกาดน้ำแห้งนะครับผมกาดน้ำแห้งเพื่อให้ข้าวนั้นแตกกอเนาะถ้าเกิดใครไม่กาดน้ำแห้งนะครับผมข้าวก็จะไม่ค่อยแตกกอนะครับคือเราเห็นข้าวบางๆอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยได้เลยได้ไวเลยแล้วก็ปล่อยให้แห้งเลยนะครับผมข้าวจะแตกกอมาค่อนข้างดีแล้วก็เต็มพื้นที่นะครับผมซึ่งไอเนี่ยมันถามว่ามันห่างไหมถ้าดูสภาพตอนนี้มันห่างครับเนี่ยมันห่างแต่ถ้าเกิดว่าพอข้าวกินปุ๋ยแล้วข้าวแตกกอแล้วนะครับผมเนี่ยมันก็คือข้าวมันก็จะพอดีเลยนะฮะข้าวจะพอดีการจัดการในเรื่องของ โรคแมลงต่างๆนะครับผมมันก็จะจัดการได้ง่ายค่อนข้างง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมวันนี้ก็เลยหยิบยกมาเป็นประเด็นนะครับผมมาบอกเล่ากันว่า ทำไมเหตุผลทำไมว่าเราต้องใส่ปุ๋ยในนาข้าวค่อนข้างไวนะครับผมมันก็เป็นเพราะเหตุผลนี้เองยิ่งเราใส่ได้ไวนะครับผมข้าวแตกกอได้ไวมีจำนวนต้นค่อนข้างเยอะนะฮะการออกดอกออกรวงมันก็ค่อนข้างดีและมีส่งผลตามมาที่ดีเต็มตามมาด้วยนะครับผมส่วนในเรื่องของปัจจัยการกำจัดวัชพืชอันนี้มันขึ้นอยู่กับการวางแผนการจัดการของแต่ละนานะครับผมอย่าปล่อยให้ไปฉีดคุ้มค่านานๆ10กว่าวัน20วันแล้วค่อยมาฆ่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยดีหรอกครับนะเราต้องคุมค่าไวๆนะครับผมอย่างแปลงนี้เองก็จัดการทั้งคุมทั้งคุมค่านะครับผมก็ผิดแผนไปนิดนึงตอนแรกเราจะทำการคุมบวกคุมค่าทีเดียวแต่ทีนี้ฝนฟ้าตกลงมาเราก็ต้องบีบบังคับให้เรานั้นต้องคุมเลนก่อนแล้วก็ต้องมาคุมค่าตามทีหลังมันก็เลยล่าช้าไปนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วผมจะทำการใส่ปุ๋ยที่ 15-16 วันด้วยซ้ำแต่นี่ขยับมาที่ 17-18 วันก็ไม่ถือว่าอยู่เลยเกณฑ์นะครับผมก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็จะปล่อยให้น้ำแห้งเลยนะครับผมมันก็จะแห้งจริงๆอยู่ประมาณสัก20กว่าวันนะฮะ22-25 วันและมีเวลาประมาณสัก10วันในการแตกกอก่อนที่เราจะทำการขึ้นน้ำและใส่ปุ๋ยหน2ไปนะครับผมก็เลยหยิบยกมาเป็นประเด็นบอกเล่าให้ทุกคนทุกท่านรับชมนะครับว่าเหตุผลนี้นะครับผมเลือกมาเพื่อที่จะเป็นการ คัดสรรมาแล้วเนาะนะครับผมเราคัดสรรมาแล้วเราทดลองมาแล้วนะครับว่าเหตุผลนี้ประเด็นนี้นะครับผมทำได้ค่อนข้างดีและตอบสนองดีที่สุดแล้วนะครับผมในการจัดการนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะหยิบยก มาฝากให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมได้ลองเอาไปพิจารณาดูนะฮะลองทำในท้องไร่ท้องนาของตัวเองดูนะครับผมว่าเหตุผลที่ผมเอามานำบอกเล่าให้ทุกคนทุกท่านนี้ มันใช้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็เอามาแชร์เป็นประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน วันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมพร้อมกันครั้งหนึ่ง มหาแหม่งลาไปก่อนครับสวัสดีครับ